Born Pink ของ BLACKPINK กลายเป็นสตูดิโออัลบั้มกลุ่มหญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ แปด ในประวัติศาสตร์บน Spotify สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูสถิติของสาวๆกันค่ะ ไม่ว่าจะสถิติของตัววงหรือตัว member เองค่ะ BLACKPINK ได้รับการจัดอันดับให้เป็นวงหญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดในชาร์ตรายวันของศิลปินยอดนิยมของ Spotify ทั่วโลกสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ Born Pink ของ BLACKPINK แซงหน้า Family ของ คามิลา คาเบโล ขึ้นเป็นอัลบั้มหญิงที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า บน Spotify ในปี สองพันยี่สิบสอง Born Pink ของ BLACKPINK แซงหน้า Come Home the Christmas You ของ Jack Harlow กลายเป็นสตูดิโออัลบั้มที่มียอดสตรีมมากที่สุดอันดับที่ สิบแปด ที่วางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบสอง บน Spotify BLACKPINK เป็นอันดับหนึ่งใน Circle Social Chart ของสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ หกสิบหก ติดต่อกัน Lisa เป็น K-pop Act ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยมีผู้ติดตามใหม่ สองแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน BLACKPINK มีผู้เข้าร่วมคอนเสิร์ตมากกว่า หนึ่ง ล้านคนในการทัวร์ สิบห้า เมือง สามสิบ รายการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นครั้งแรก ที่เกิร์ลกรุ๊ปรวบรวมแฟนๆ นับล้านในปีปฏิทินเดียว นับตั้งแต่ Spice Girls ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ซิงเกิลอัลบั้มแรกของ Lisa ลาลิสามียอดสตรีมบน Spotify ทะลุ เก้าร้อยยี่สิบ ล้านครั้งแล้ว ลลิสาของลิซ่าแซงหน้า Swiss Nice ของแทฮยองวง บี ที เอส กลายเป็นเพลงที่มียอดสตรีมมากที่สุดเป็นอันดับที่ ห้า ของศิลปินเดี่ยว K-pop บน Spotify ในประวัติศาสตร์ สุดท้ายนี้นะคะ จีซู BLACKPINK กลับมาที่เกาหลีใต้แล้วหลังจากถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเดี่ยวของเธอในลอสแองเจลิส โปรเจกต์เดี่ยวที่มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในเดือนมีนาคมนี้ และนี่ค่ะก็เป็นสถิติที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ